แฮกเกอร์สุดดังผู้ชั่วร้ายหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งยังคอยแฮกผู้เล่นใน Roblox อยู่อีกไหมหนึ่งคูณหนึ่งแฮกเกอร์ที่มาปรากฏตัวในเกม Roblox หลายครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เลย มีชายคนหนึ่งเขาได้เล่าไว้ว่า เขาได้เข้าไปเล่นในเกม Crossroad ทางแยก แล้วเจอเรื่องที่น่ากลัวมาก เมื่ออยู่ดีๆ หัวตัวละครก็ตกลงมาจากท้องฟ้ามากมาย พร้อมข้อความสีแดงที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยว่าหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งจะมาหาคุณ Roblox ถึงกับประกาศเตือนผู้เล่นออกมา ว่าถ้าใครพบเห็นแฮกเกอร์คนนี้ให้รีบรายงานด่วน น่ากลัวขนาดนี้ แล้ว Roblox ปล่อยให้เขาลอยนวลอยู่ได้ยังไง แล้วความจริงก็ได้เปิดเผยขึ้น เมื่อแอดมินของ Roblox มิสเตอร์ Doombringer ได้ออกมาบอกความจริงทุกอย่างเลย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแฮกเกอร์หนึ่งคูณหนึ่งเป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นโดยจอห์นเชดเลสกี้เพื่อให้คนหวาดกลัวเฉยๆ ฮะ เขาเป็นถึงผอใน Roblox เลย จอห์นเขาอยากมีเรื่องราวให้ผู้เล่นได้สนุกกันเฉยๆ ก็เลยแต่งเรื่องหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวละครผู้ชั่วร้ายแห่ง Roblox เอ้า ส่วนเรื่องราวที่ชายหนุ่มคนหนึ่งได้เห็นตัวละครที่ตกลงมาจากท้องฟ้า จริง ๆ แล้วเป็นแค่บั๊กเฉยๆ ซึ่งก็ได้ถูกแก้ไขไปแล้วด้วยเฮ้อเบิร์ดคำสิว้าว สุดท้ายแล้วก็เป็นแค่เรื่องแต่งเฉยๆ แต่แฮกเกอร์บนโลกออนไลน์ก็ยังมีอีกเยอะนะทุกคนระวังตัวกันด้วยนะ เจมินเป็นห่วง อยากให้แชร์ความลับของแฮกเกอร์คนไหนกันต่อ คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ